วันที่ 19 ธันวาคม พุทธศักราช 2566 สำนักงานจัดหางานจังหวัดกระบี่ จัดโครงการเตรียมความพร้อมแก่กำลังแรงงาน กิจกรรมแนะแนวอาชีพให้นักเรียนนักศึกษา ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ณ โรงเรียนพนมเบญจา อำเภอเขาพนม จังหวัดกระบี่ นางสาวอรสิริภักดิ์ ศรีวิโรจน์ จัดหางานจังหวัดกระบี่ มอบหมายฝ่ายแนะแนวอาชีพจัดกิจกรรม โดยมีนายวิทยวัฒน์ จันทร์สุริวงศ์ รองผู้อำนวยการโรงเรียนพนมเบญจา และคณะครูให้การต้อนรับ มีนักเรียนเข้าร่วมจำนวน 211 คน กิจกรรมประกอบด้วย บรรยายหัวข้อ การสร้างแรงบันดาลใจสู่เส้นทางอาชีพ ทดสอบความพร้อมด้านอาชีพ ผ่านระบบส่งเสริมการมีงานทำ โดยนางสาวอรอุมา อนันตกูล นักวิชาการแรงงานจิตวิทยาการแนะแนว การสาธิตอาชีพและทดลองปฏิบัติ DIY กาววิปครีม การสาธิตอาชีพและทดลองปฏิบัติ การตกแต่งแซนด์วิชหลากหลายสไตล์ การสาธิตอาชีพและทดลองปฏิบัติ การทำมาร์ชเมลโล่ช็อกโกแลตดิป แอนด์ช็อกโกป๊อป ทั้งนี้ได้ให้คำปรึกษาด้านอาชีพ และประชาสัมพันธ์งานพาร์ทไทม์สำหรับนักเรียนนักศึกษาได้ทราบ ซึ่งได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก